ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เราจะมาทำมงกุฎเริ่มจากการเอาโฟมยาง ถ้าเกิดไม่มีน้องๆใช้เป็นกระดาษลังก็ได้ จะต้องทำเป็นแถบ ความกว้างของแถบประมาณสักหนึ่งนิ้ว แล้วแต่ขนาดหัวของน้องๆก็เอาเป็นแบบหวานๆหน่อยพี่โจจะเริ่มจากการวาดรูปหัวใจครับ เราวาดหัวใจอีกชั้นหนึ่งแต่ให้มีขนาดเล็กลงมาหน่อย วาดหัวใจอันเล็กอีกอันหนึ่งเป็นชั้นบนสุด เริ่มมาใส่กรอบของหัวใจครับ ก็คือเส้นที่มีความหนา แล้วหลังจากนั้นครับเราก็จะมาเริ่มจะใส่เป็นปีกของหัวใจออกมาด้านข้างด้านละสองอันแล้วกัน นำไปตัด ออกมานะครับโจก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ กากเพชรสีม่วงกับสีชมพูนะครับ แล้วก็เอากาวมาแล้วก็เพื่อไม่ให้กากเพชรมันกระจัดกระจายไปไหนมากมายนะครับเราก็ เอากระดาษมารองสักนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำเป็นส่วนๆนะครับ เราจะใช้สองสีเพราะอะไรเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นสีหนึ่ง อาจจะดีดดีดหน่อยก็ได้นะฮะ มาที่ส่วนต่อไป คราวนี้เลยมาถึงด้านล่างบ้างอันนี้อาจจะเว้นรอให้กาวแห้งสักพักหนึ่งเราไปทำด้านอื่น ข้างๆก่อนตรงตรงจุดที่อาจจะยังไม่ได้เชื่อมกันอีกส่วนหนึ่งนะครับใช้เป็นสีม่วง เราอาจจะหาอะไรมารองไว้หน่อยเก็บกลับไปหากรวยกาวอะไรเทใส่เก็บเข้าไปในขวดเดิมได้นะครับก็ reuse ได้น่าจะใกล้ๆแห้งดีแล้วนะครับสำหรับ ส่วนที่เป็นสีชมพูที่เรา โรยกากเพชรไว้นะครับกากเพชรสีชมพูนะฮะก็เพราะฉะนั้นพี่โจก็จะ ทากาวต่อมาส่วนนี้เลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับ รอให้กาวแห้งก่อนนิดนึงดีกว่านะครับอ่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่พี่โตจะเอา กระดาษสีมาครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณประมาณ วาดรูปวงกลมครับ หลังจากนั้นลากเส้นอย่างนี้ ตัดตามเส้นนี้เลยมันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ม้วน เอ๊ะเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นชั้นชั้นๆของดอกไม้หรือดอกกุหลาบนั่นเองนะครับ แล้วก็ทากาว ติดที่ปลาย สีชมพูนี้ก็ทำเหมือนกันแล้วก็พี่โจก็ทำออกมาแบบหลายๆอันเลยแล้วเราก็เอามาวางซ้อนๆบนมงกุฎของเรา จะรอให้กาวเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้ววิธีการที่เราจะเอามงกุฎตรงนี้เนี่ยมาใส่เราจะใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวพี่โจจะ รอดูให้กาวแห้งกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว จะใส่ให้ดูมันก็กระไรอยู่เดี๋ยว ม้วนให้ดูพอเป็นพิธีแล้วกันเพราะว่าวันนี้ คนนี้ใคร คนนี้เป็นเจ้าชายพี่โจนี่มันหมวกของเจ้าหญิง รอคนที่จะมา สวมใส่คนที่เหมาะสม คลิปหนีบกระดาษหนีบไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่เจ้าชายพี่โจ จะใส่ มงกุฎนี้ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าใส่ปุ๊บจะกลายเป็นเจ้าหญิงพี่โจ <laughs> นะครับวันนี้เป็นเจ้าชายก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาส จะเล่นใหม่ว่าเออจะทำวันนี้เราจะทำมงกุฎให้ตัวเองอะไรอย่างนี้เออ <laughs> อ่ะก็แล้วแต่ว่าน้องๆจะออกแบบว่าจะออกแบบเป็นอะไรยังไงนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้เป็นรูปหัวใจแต่ถ้าเกิดน้องๆอยากได้เป็นรูปอื่นๆล่ะเป็นรูปพระจันทร์ได้ไหมพระจันทร์สลับข้างกันไปโค้งไปโค้งมาหรือพระอาทิตย์หรือเป็นรูปดาวหรือเป็นดอกไม้ทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่ว่าใครอยากจะได้แบบไหนเลยนะครับผมก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าอันนี้จะออกเป็นวันนี้แนวเอาใจเจ้าหญิงเจ้าหญิงสาวๆหน่อยนะครับรอติดตามว่ามงกุฎของน้องๆจะเป็นรูปทรงอื่นอะไรยังไงที่เจ๋งๆเท่ๆสวยๆส่งมาอวดกันสอนศิลป์ inbox รอน้องๆอยู่ครับ